ต้อนรับท่านผู้ชมนะฮะเข้าสู่ช่องKANNIKA TRUCKS กับผมนะครับทินทมดิตแล้วก็อยู่ในช่วงของ ITI พาไป Walk นะฮะกับรถขุด SDLG ครับเขาบอกว่าเป็นรถขุดน้องใหม่นะฮะจัดจำหน่ายโดยบริษัทอีตันไทยนะครับ จริงๆคันนี้ก็คือคงจะเป็นในเรื่องของการแชร์นะฮะแชร์เรื่องของเทคโนโลยีครับ จากฝั่งของสวีเดนค่ายวอลโว่พี่ใหญ่ฮะในคลิปนี้พามาดูการทำงานแบบจะๆกันเลยนะฮะให้เห็นถึงประสิทธิภาพของเขาเอามา test นะฮะงานขุดโคกหนองนาโมเดลในแปลงนาของทินทมบัณฑิตนะครับขอขอบคุณบริษัทอีตันไทยนะครับที่จัดส่งรถขุดน้องใหม่เลยหมายทางเราได้สัมผัส แบบการใช้งานจริงแบบนี้นะฮะครั้งแรกที่เห็นครับท่านผู้ชมต้องบอกว่าหุ่นมันหล่อดีสมส่วนครับในพิกัดขนาดรถขุด สิบสาม ตันอรรถประโยชน์ครั้งแรกเลยก็คือมันสามารถขึ้นสิบล้อได้นะครับน้ำหนักไม่เกินเคลื่อนย้ายสะดวกนะฮะก็ถือว่าเป็นรถขุดขนาดกลางครับท่านผู้ชม บุ้งกี ศูนย์จุดหก นะฮะทำวิสัยในการมองเห็น สามร้อยหกสิบ องศานะฮะคันนี้สามารถที่จะต่อออปชั่นเสริมได้ก็บอกว่าสามารถที่จะต่อกล้องได้นะครับนี่ดูตอนแรกมันเหมือนแขนมันจะสั้นนะแต่เอาเข้าจริงๆแล้วไม่สั้นครับขีดความสามารถในการล้วงลึกนะฮะเอาจริงๆก็เกือบเกือบหกเมตรเหมือนกันนะก็ถือว่าอยู่ในเรทของรถขุดตลาดทั่วไปครับท่านผู้ชมโดดเด่นด้วยลาย piping ฮะไม่ต้องร้องขอครับจัดมาให้เลยฮะถึงแม้ช่วงล่างจะเป็นแบบ track ห้าสิบเซนนะฮะห้าสิบก็เพียงพอนะฮะไม่จมไม่จมน้ำหนักตัวรถไม่เยอะ track สั้นมันดีในเรื่องของ track มันจะไม่เกิดความเสียหายเวลาน้ำหนักรถกดลงไปบนพื้นนะครับบางทีบางครั้งไปเจอหินหลายคนครับมาลองตอบเป็นเสียงเดียวกันครับบอกว่าเร็วดีจัดจ้านดีและก็อย่างหนึ่งคือพลังเขาค่อนข้างที่จะทะลุทะลวงฮะโดยแรงขุดมากกันถึง แปดสิบห้า กิโลนิวตันนะครับกับเครื่องขนาด สี่ สูบเป็นเครื่องดอยนะฮะ common rail เทอร์โบครับท่านผู้ชมก็ถือว่าไม่กินน้ำมันนะเมื่อวานเราเติมเงินไปอยู่ที่ สามพัน บาทรถขุดใช้งานเบ็ดเสร็จแล้วประมาณเกือบ สิบสี่ ชั่วโมงฮะ สิบสาม สิบสี่ ชั่วโมง สามพัน บาทไม่หมดท่านผู้ชมยังเหลืออีกฮะวันนี้ก็จัดไปอีก สองพัน บาทเราลองหาค่าเฉลี่ยแล้วมันอยู่ประมาณ เก้า ลิตรต่อชั่วโมงประมาณนี้นะฮะจริงๆบริษัทเขาเคลมมาว่าทำได้ประมาณ สิบ ลิตรต่อชั่วโมงครับแต่เราไปใช้งานจริงๆแบบนี้ฮะเครื่องยนต์ร้อยแรงม้านะฮะแรงม้าไม่ต้องเยอะครับแต่ว่าแรงขุดเยอะดีชอบนะชอบประสิทธิภาพเขาเห็นนะครับเห็นไหมครับตอนนี้หัวเก๋งเราเนาะนั่งอยู่สองคนนะมันมันกว้างครับ ตัวนี้นะครับมีทั้งหมดอยู่ ห้า โหมดในการขับเคลื่อน เริ่มจากโหมด I นะฮะผู้ชม แล้วก็โหมด F แล้วก็โหมด G ฮะ โหมด G ก็จะมีซอยย่อยอยู่ทั้งหมดอยู่ ห้า สเต็ปด้วยกัน หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า นะครับ แล้วก็โหมดสุดท้ายครับ เป็นโหมด H ก็คือ High Power มีโหมดซ่อนรูปนะครับ นั่นก็หมายถึงโหมด P ฮะ เขาบอกว่าเป็น Boost Power Boost ฮะ กดหนึ่งครั้งครับ มันจะออกมาอัตโนมัติเลย เพิ่มแรงขุดเข้าไป แล้วก็รอบเครื่องยนต์ก็จะขึ้นไปอยู่ที่ประมาณ สองพันสองร้อย รอบครับผู้ชม ทำงานอยู่ประมาณราวๆสัก อ่า ยี่สิบ วินาทีฮะ Power Boost ของเขา เราเอามาทดสอบครับ ค่อนข้างที่จะทดสอบทุกระบบแล้ว ก็ถือว่าประทับใจครับสำหรับตัวผมสัมผัสรถขุดมาค่อนข้างที่เยอะฮะ สำหรับแบรนด์นี้ผมก็สามารถพูดได้เต็มปากว่าตอบโจทย์ สำหรับงานโคกหนองนาโมเดล ในราคาที่ไม่สูงมากนะฮะ เอาครับ ในคลิปนี้พามาดูการทำงานแบบเรื่อยๆนะครับ เดี๋ยวเรามีคลิปให้รับชมกันอีกเรื่อยๆ ในคลิปนี้ก็คงต้องส่งท้ายกันแล้วล่ะ ขอบพระคุณครับสำหรับการติดตามแล้วก็รับชม แม่วันนี้ เรามีพริตตี้ที่มากับรถนะครับ เอส ดี แอล จี น้องสาครับท่านผู้ชม มา เดี๋ยวน้องจะพาเราไปขุดนะครับ ไปไปดูฝีมือของน้องเขาหน่อย
ขับง่ายค่ะ ถึงจะเป็นมือใหม่ก็ขับได้ สบายสบายชิวๆ
เป็นไงบ้างครับฝีมือการขับของเธอไม่ธรรมดานะป่ะผมพาไปสอบถาม เป็นไงบ้างน้องสา
ขับง่ายค่ะ control เบา ใครๆก็ขับได้นะคะคันเนี้ย
ยืนยันนะ
ใช่ค่ะ
โอ้
สบายมาก
<laughs> ขอบพระคุณมากครับสำหรับการติดตามรับชม สวัสดีครับ